สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ แอบหายไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตก อ้าว โทษฝนอีกแล้ว แม่หมอคนนี้ <laughs> โทษทุกอย่าง ไม่ใช่จริงๆ คือฝนตกแล้วห้องที่แพทอยู่เนี่ย คือจะเสียงดังมาก เพราะว่าแพทเป็นการต่อเติมขึ้นมาเป็นห้องเป็นสตูดิโอนะคะ ก็ ก็เลยจะเสียงดังมาก แล้วก็จะอัดไม่ค่อยได้เลยตอนกลางคืนเนี่ย ก็วันนี้ฝนไม่ตก คือก็ตกแหละ แต่ก็ซาซาลงไปบ้าง ก็รีบที่จะมาอัดคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะรู้ว่าทุกคนลงแดงกันแล้วนะ <laughs> ใช่หรือเปล่า วันนี้จะใช้ไพ่ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นไพ่ของอาจารย์นิรินทร์ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็คิดว่าแพท แพทใช้อยู่บ่อยๆ แล้วก็คิดว่าวันนี้จะเป็นพลังงานดีๆ วันนี้แพทอะโดนบูลลี่อะเพื่อน โดนบูลลี่ออนไลน์ ใช่ เป็นแบบว่าคนรู้จักเนี่ยแหละ แอบเมาไม่ใช่อะไร เล่าให้เพื่อนฟัง เนี่ยแบบว่าเจอแบบว่าเนาะพลังงานลบมา ก็เลยอยากจะอยากจะมาส่งพลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆ ก็เลยต้องใช้ไพ่ดีๆ ไพ่ที่แบบว่า positive เป็นการเอา เอาพลังงานบวกๆเข้ามาหาเรานะคะเพื่อน อืม ต้องมาขอความเห็นใจจากเพื่อนๆ นี่ ขี้อ้อนไหม ขี้อ้อนไหม <laughs> โอเคค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เขาไปจุดเทียนมหามงคลที่ผ่านมาวันที่สิบเอ็ดเนี่ย โอ้โห เขาโปงเขาปังกันเต็มที่เลยนะคะ เขาจุดเทียนกันเยอะแยะมากมาย ขอบพระคุณมากๆที่ติดต่อกันเข้ามา ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกันนะคะ คราวต่อไปเนี่ย คือวันที่สามสิบเอ็ด เป็นวันศุกร์เนาะเพื่อนๆ วันที่สามสิบเอ็ด วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดเนี่ย เขาจะจุดเทียนกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นฤกษ์ดีอีกเช่นกัน เป็นฤกษ์ที่ โอ้โห คราวนี้รวมมิกซ์เลย เป็นฤกษ์ที่ทั้งความรักการงานแม่งมาหนุนกันเต็มที่เลยอ่ะ ประเภทแบบว่าหนุนบารมีตัวเองกันเลยทีเดียว ฤกษ์ดีมากๆนะคะ สิ้นเดือนนี้ ตุลามันเป็นเดือนแรงอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ จะทำพิธีอะไร จะทำแบบไหนเนี่ย จะต้องเดือนตุลาเป็นเดือนที่ดีนะ ไปปลายปีเนี่ยเป็นเดือนแรง ไปอย่างเช่นตุลาพฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ย พฤศจิกาจะค่อนข้างเป็นอย่างคนที่เกิดพฤศจิกานะคะ ราศีพิจิกเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีเซนส์แรงๆ ดังนั้นเนี่ยแพทแนะนำให้ให้ทำกันช่วงนี้ แล้วก็เดือนหน้าก็มีมีอีก แต่ว่ารีบทำปลายเดือนนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลา มันเลิศมากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะพูดถึงน้ำมันว่านสองอันนี้ไม่ได้อะช่องนี้ต้องต้องพูดถึงนะ เพราะว่าบางเพื่อนบางคนก็เพิ่งมาดูแล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ อันนี้เป็นเครือเขาหลงนะคะเพื่อนๆ เป็นน้ำมันว่านที่แพทใช้ประจำนะ สองตัวนี้คือแพทใช้ประจำ ถ้าไม่ใช้ไม่เอามาพูดนะคะ ตัวนี้คือเขาหลงเนี่ยดึงเงินทองดีมากเลยไหนไหนไหนๆก็ไหนๆละ จะดึงเงินทองนี่เห็นไหมซึมเข้าไปเลย จริงๆบางคนเนี่ยเขาจะแบบตรงที่ตาที่สามตรงนี้เลยก็ได้ แต่บางทีแพทแต่งหน้าออกจากบ้านเงี้ยแพทก็จะทาที่ไรผม แล้วจะซึมง่ายมากเห็นไหมคะเพื่อนๆ ซึมเข้าไปในผิวเลยคือดีดี แล้วก็อันนี้เป็นอย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังเปิดร้านใหม่ ธุรกิจใหม่จะต้องมีตัวนี้ติดกระเป๋าไว้นะคะ เครือเขาหลงน้ำมันว่านนะ แล้วถ้าใครบอกว่าเงินฉันดีแล้วต้องการความรักที่ดี เจอใครก็ไม่ได้เรื่อง ต้องมีตัวนี้น้ำมันว่านดอกทอง เห็นไหมคะแพทใช้ไปตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ย เพราะว่ามันมันดีจริงๆ แล้วก็เขามีวิธีการเก็บ เขามีวิธีตั้งแต่การเก็บเลย ต้องเป็นฤกษ์ที่ดี ต้องเป็น คือก็ต้องเป็นคนที่ทำทำด้านนี้โดยเฉพาะ ไม่ใช่ว่าไปซื้อดอก ห้าบาท สิบ บาทมาทำเนี้ย มันก็ไม่ มัน มันไม่ work กันนะคะ นะ อันนี้เขาต้องทำเป็นพิธี แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยทำวันเกิดของพระแม่รัศมี ดังนั้นจะเป็นวันแรงนะคะก็ดีมากๆเช่นกัน สำหรับใครเนี่ยที่ชอบแนวลิปเนาะ อันนี้เป็นคล้ายๆกับสาลิกาลิ้นทองเลยทีเดียว ตัวนี้แพทก็ใช้ประจำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สำหรับคนที่พูดออกกล้อง พวกออกสื่อ หรือว่าเป็นเซลล์ไปพูดใช้การพูดกับคนเยอะๆนะคะ ตัวนี้ลิปตัวนี้มันเหมือนกับการดึงเสน่ห์ในการพูดจากับลูกค้าของเราอะไรพวกเนี้ย อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ โอ้ แล้วก็ถ้าใครเป็นสายน้ำหอมเนี่ยนะคะ ต้องมีน้ำหอมพระแม่รัศมีซื้อไปแล้วติดใจกันทุกคนแล้วแพทอยากให้ราคามันจับต้องได้ก็เลยตั้งมาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมค่าส่งแล้ว หอมที่สุดคือมีทั้งดอกกุหลาบและดอกมะลิ มันสุดยอดมากเพื่อน คือเขาดึงเสน่ห์เมตตามหานิยมโดยเฉพาะเลย ถ้าใครมีติดกระเป๋าไว้เนี่ยนะ ฉีดแบบว่าฉีดตัวก่อนออกจากบ้านเนี่ย มันสุดยอดอะ แพทใช้ประจำเหมือนกัน แพทใช้บ่อยมากๆเลย แล้วก็ทำผ่านพิธีพราหมณ์มาจากประเทศอินเดียแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างแรงค่อนข้างขลังมากๆเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าราคาจะแบบจับต้องได้มากๆก็เช่นกันนะ โอเคค่ะ เพื่อนๆมาดูกันว่าไพ่วันนี้เนี่ยจะบอกพลังงานแบบไหนกับเรานะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวเนี่ย ติดต่อกันเข้ามาได้ตาม ไลน์ ไอ ดี นี้นี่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  คิว อาร์ ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัว เพราะว่าการดูดวงแบบเนี้ยเป็นการดูดวงแบบโดยรวมนะคะ เพื่อนๆ บางคนบอกว่าไม่ทำไมตรงนี้ไม่ตรง คือมันคนมาดูแพทอะเป็นสองสามพันเลยนะ แล้วยิ่งแบบในตอตอนะ แบบอย่างเยอะเลยจ้ะ อืม นะ โอเคมาดูค่ะ วันนี้คนที่มาดูเนี่ย เป็นคนที่มีเซนส์ได้ เป็นคนที่เป็นหมอดูได้ หรือว่าเป็นคนที่มีเซนส์มีไปชอบทำบุญ อ่าทำบุญเป็นคนที่ชอบแบบว่า อืม ใจบุญสุนทาน รักผู้คน รักคนอื่น รักหลายๆคนมากๆเลย แต่สิ่งที่มาเจอคือเจอคนหลายใจ คนที่ไม่ตัดสินใจในความสัมพันธ์สักที เป็นคนหลายใจได้ เป็นคนที่มีงานยุ่งงานเยอะก็ได้นะ อ่ะ อย่างนั้นก็ได้ เป็นคนที่มีงานยุ่งงานเยอะ คุณเขาเป็นคนที่มีไฟในตัวสูงนะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เป็นคนที่หลายๆคนจับต้องจับตามองก็ได้ เป็นคนค่อนข้างเด่น เพราะว่าโดยเฉพาะเรื่องการงานของเขาเนี่ย เขาอาจจะเป็นดาวเด่นในออฟฟิศของเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่คนเนี้ยเจ้าชู้นิดนึง แอบเจ้าชู้อาจอาจจะมีคนหลายคนที่หมายปองเขาอยู่ อาจจะมีคนหลายคนที่แอบจับตามองเขาอยู่ก็เป็นได้นะ อืมแพทว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันดูยากยากเย็นเย็นยังไงไม่รู้ว่ามันเป็น Six of Swords คือหกดาบ หกดาบอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อย กับความสัมพันธ์ เหนื่อยกับ อืม เหมือนกับมันหาคำตอบไม่ได้เลยอะในความสัมพันธ์นี้อะแพทว่าคุณน่ะดีสารพัดแล้วนะในชีวิตอะคุณทั้งประสบความสำเร็จ คุณเก่ง คุณมีความสามารถ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดเขา ให้เข้าหาคุณ คนเขาของของคุณเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะชอบคนที่เก่ง อืม เขาชอบเก่ง คนเก่ง คนประสบความสำเร็จ เป็นไปได้นะ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนเรือเอี้ยมจุนมันช้าช้ามัน มันดูเหมือนแบบว่ายากเย็นจังเลยอะ แล้วคุณสองคนก็เหมือนคู่กรรมด้วยนะ เหมือนไม่ใช่คู่กรรมอย่างเดียว อาจจะเป็นคู่รักคู่กรรม คู่แบบ karmic soulmate ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าอย่างนั้นนะคะ คือแบบว่าต้องมาเจอกันในชาตินี้อะ ไม่ว่าจะยังไงต้องมาเจอต้องมาพบกันต้องมา เหมือนกับ ต้องมาแลกเปลี่ยนบทเรียนในชีวิตของกันและกันอ่ะ อืม เนี่ยแน่นอนมันผูกติดกันไว้เลยอะค่ะ คือ คุณจะวิ่งหนีเขาก็วิ่งตาม คุณจะวิ่งตาม เขาวิ่งหนี อ้าว เกิดอะไรเนี่ย ความรักอะไรกันเนี่ย <laughs> ตายแล้วนี่คือชื่อ คือชื่อ topic ดีไหม เขากับคุณเนี่ยมันเหมือนตัดกันไม่ขาดเลยอะ อยู่ดีๆก็มีเหตุให้จะต้องกลับมาหากัน อยู่ดีๆก็ต้องมีเหตุที่จะต้องมานั่งคุยกัน เหมือนอาจจะต้องทำงานด้วยกันธุรกิจด้วยกันหรืออะไรเนี่ย คือแบบคุณคุณไปมีความมั่นคงทางชีวิตของคุณทางอื่นแล้วนะ อืม คุณมีความสำเร็จทุกอย่าง คุณแพ้อย่างเดียวคือความสัมพันธ์อันนี้ คุณชนะมาหมดเลย คุณเป็นผู้ชนะสิบทิศในทุกด้าน แต่กับคนคนนี้คุณแพ้ทุกทีเลย บางทีเพราะว่าคุณใจดีด้วย คุณใจดี คุณยอมให้อภัยหลายๆครั้ง บางทีคุณโคตรอึดอัดเลยอะเพื่อน แพทเห็นถึงความความพลังงานของความอึดอัดขั้นสุดน่ะ สงสารลูกดวงแพทมากๆเลยอะวันนี้ คือตอนนี้คุณอยากเป็นอิสระจากความสัมพันธ์อันอึดอัด อื้อหือ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้มากๆแล้วอะ คุณเจ็บปวด คุณเหนื่อย คือใจแตกสลายแล้ว บางทีเขาก็เจ้าชู้บางคู่บางคนเท่านั้นนะคะ เขาก็เจ้าชู้ใส่คุณ มีตัวเลือกอื่นๆ หรือบางคนบ้างานเลย บ้างานแบบว่าไปเลือกงานเลือกครอบครัวอย่างนี้ก็มีนะคะ แพทเคยเห็นนะคะเพื่อนๆ แพทดูมาหลายร้อยหลายพันเคสแล้ว แล้วแบบบางคนไปเลือกงาน เออ ต้องแบบสร้างฐานะก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรของเขา คุณเจ็บปวด คุณเบื่อที่จะรอ คุณอยากเป็นอิสระจากความสัมพันธ์เนี้ยเนี่ย มัน มันขึ้นมาชัดเจนเลย คุณอยากเป็นอิสระ คุณอยากตัด บางคนตัดแล้วด้วย นั่น ไปนั่งอยู่คนเดียวเลย บนเขาไกรลาสเลยนะคะ เหนื่อย ทนไม่ไหวแล้ว ไปแบบ บางคนก็ขอปลีกวิเวก ถ้ายังตัดกันไม่ขาด ถ้ายังจะไปกันไม่ได้เนี่ย คุณขออนุญาตไปอยู่ที่ที่คุณควรอยู่ ไปอยู่ส่วนตัว ไปอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากคุย ไม่อยากพูด ไม่มี ไม่มีอะไรจะพูดต่อ เขาเองก็ไม่มีทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ของคุณเหมือนกัน อืม เขาเองก็แบบยังงงๆ ยังมึนๆ กับความสัมพันธ์ ไม่รู้จะเอายังไง จะคุณหรือใคร จะงานหรือจะเลือกอะไรดี คนนี้เป็นคนที่ตัดสินใจไม่ได้ค่ะ เขาตัดสินใจไม่ได้ ยังงงๆ แต่ก็ยังจะวิ่งตามคุณอยู่นะ ถ้าวันใดคุณหายไป คุณเงียบไป คุณดันหายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ เขาจะวิ่งตาม แต่ถ้าวันไหนคุณวิ่งตามโล่โล่อย่างเงี้ย แล้วเป็นหนังอินเดียอยู่อย่างเงี้ย เออ นี่ความรักอะไรอะ หนังอินเดียเหรอ อืม มันก็จะวนกลับเนี่ย พลังงานวนกลับชัดๆเลยอะ คือวนกันไปก็วนกันมา ถ้ามาถามว่าเราเลิกกันเด็ดขาดหรือยังคะ จะกลับมาใหม่ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย พลังงานวันนี้เป็นการพลังงานวนกลับ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ดีกันนะ เพื่อนๆคุณก็เตรียมเพดิกรีอาหารหมากินไปนะ เนี่ยพอเขากลับมาคุณก็ happy คุณก็มีความสุข พอเขาไปคุณก็แบบแอบหนักแอบเหงาอ่ะ อืม เป็นอย่างนั้นน่ะ เนี่ย เวลาเขาไปอ่ะคุณหนักนะ คุณมีความเหงาขั้นสุดเหมือนกันนะ คุณมีน้ำตาเหมือนกันนะ เขาถามว่าเขามีน้ำตาไหมไหนดูดูสิ เขาเป็นยังไงอ่ะนะมาดูเขาดิ อืม เรามาเผือกเรื่องของเขากันดีกว่า เขาเออแม่งร้ายว่ะ คนของคุณมันร้าย มันไปมีคนอื่นในความสัมพันธ์ มันไปมีผักตบชวาจริงๆด้วย มันไปมีคนอื่นในความสัมพันธ์เนี่ย มันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าไม่ได้ใส่ใจสนใจคุณมากนัก คือแบบว่าไปมัวแต่ยุ่งอะ ถ้าไม่มีคนคนอื่นเนี่ยเป็นงานก็ได้นะคะ เป็นครอบครัวก็ได้นะ ไปเลือกครอบครัวแพทเห็นมาเยอะแล้วนะ เออ เลือกครอบครัวเนี่ย อืม เขาเหมือนกันแบบว่าตายแล้วเกิดใหม่เหมือนกันนะ เหมือนกับว่าเขานิ่งไปสักพักแล้วก็กลับมาใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ใช่เขาไป ไปทำอะไรนะคะคุณ คือเขาไป ไป ไปตกตะกอนในชีวิตของเขาแล้วก็กลับมาใหม่ กลับมาในความสัมพันธ์เขาไม่มีทางตัดคุณได้เลย คุณเป็น เดอะสตาร์ในชีวิตของเขา คุณเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขา ถ้าหากผ่านจากคุณแล้ว ไม่มีคุณแล้ว ไม่มี Empress คนนี้แล้ว คนนี้ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน เขาก็ต้องสมสารกลับมาอยู่ดี ทุกครั้งไป ไม่ว่าจะเลิกกัน รอบที่ล้านแปดก็กลับมา โอเคค่ะ เพื่อนๆ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ยนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาเลยนะ อย่าลืมนะคะ เพราะการดูดวงแบบนี้คือการดูดวงโดยรวม อย่าว่ากันนะคะ โอเคเพื่อนๆ หวังว่าพรุ่งนี้จะฝนไม่ตกนะคะ จะได้อัดคลิปให้เพื่อนๆอีกนะ เจอกันใหม่คราวหน้าวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ